ยินดีต้องรับสู่นิยายตามใจฉัน สรวงสวรรค์มอนสเตอร์ ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบหก หน้าด้าน มันเป็นสนามหญ้าสีเขียวภายใต้เพดานสูงของโดมขาวในสนามฝึกต่อสู้ขนาดมหึมาชายสองคนกำลังยืนอยู่ตรงข้ามกันหนึ่งคือชายหนุ่มอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดเขามีใบหน้าสะอาดเกลี้ยงเกลาและคมเข้มเขาสวมเสื้อยืดขาวและกางเกงยีนพร้อมกับรองเท้ากีฬาการแต่งตัวเขาเป็นแบบสบายๆแต่ก็มีกลิ่นอายของผู้ใหญ่เขาถือดาบซึ่งเต็มไปด้วยพลังชีวิตสีทองในมือขวาเขากำลังจ้องมองชายวัยกลางคนที่ยืนอายุไม่ไกลจากเขาชายวัยกลางคนดูเหมือนคนวัยสี่สิบเขาอวบอ้วนแต่ก็สูง หนึ่งจุดแปด เมตรโครงสร้างใบหน้าเขาหยาบกร้านคิ้วหนาและตาโตเขาดูเหมือนคนหยาบคายแม้เขาจะสวมชุดลำละ องค์ที่หลวมเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ดูราคาถูกเขาดูตกตะลึงน้องชายเธอมาถึงขั้นเปล่งประกายแล้วขอโทษด้วยครับตอนนี้พระเอกอยู่ขั้นสามเปล่งประกายขอบเขตดาบขั้นแรกคือกลมกลืนขั้นสองคือประสานพระเอกบรรลุขั้นประสานตั้งแต่ตอนสองร้อยสิบสองทันทีที่หลินฮวงคว้าดาบในมือลั่วหมิงก็สามารถสัมผัสได้ว่าขอบเขตดาบเขาเหนือกว่าครั้งก่อนเขาเองก็ตกใจกับหลินฮวงที่บรรลุขอบเขตดาบขั้นสองด้วยวัยเพียงสิบหกปีแล้วมันเป็นสิ่งที่มีเพียงอัจฉริยะเท่านั้นถึงสามารถบรรลุได้แต่ตอนนี้เขากลับตกใจยิ่งกว่าที่หลินฮวงมาถึงขั้นสามแล้วเมื่อฉันอายุสิบหกฉันยัด งอเล่นดินโคลนอยู่เลยลั่วหมิงลอบตำหนิตัวเองลั่วหมิงบรรลุระดับเงินเมื่อเขาอายุสิบหกแต่เขาไม่รู้ว่าขอบเขตดาบคืออะไรในตอนนั้นเขาเพียงเข้าถึงขอบเขตดาบเมื่อเขามาถึงระดับบอเพลิงสวรรค์ตอนนี้เขาอยู่ขั้นสี่ลืมเลือนซึ่งเพียงสูงกว่าหลินฮวงที่อยู่ในระดับทองหนึ่งขั้นพรสวรรค์เขาในด้านดาบไม่อาจเทียบได้กับหลินฮวงคุณฟู่ไปเอาสัตว์ประหลาดนี่มาจากไหนกัน ลั่วหมิงร้องอุทานกับตัวเองขณะที่คิดถึงความแตกต่างผมเพิ่งทะลวงผ่านเมื่อสองวันก่อนหลินฮวงพยักหน้าและยอมรับเขารู้ว่าเขาไม่อาจปิดซ่อนจากลั่วหมิงที่เป็นผู้เชียร์ ยั่วชานดาบได้อย่างไรก็ตามเขากลับไม่รู้ว่าการเลื่อนขั้นในขอบเขตดาบนั้นยากแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงพูดออกไปอย่างสบายๆมันฟังเหมือนเขาบรรลุโดยบังเอิญท่าทีสบายๆของเขาทำให้ลั่วหมิงยิ่งมองตัวเองต่ำลงไปอีกไม่เป็นไรนะพี่ชายผมจะเริ่มละนะหลินฮวงเตือนลั่วหมิงเพราะเขาเห็นว่าลั่วหมิงดูสับสนไม่มีอะไรมาเริ่มกันเลยลั่วหมิงหลุดออกจากความคิดและพร้อมต่อสู้ในตอนแรกเขามีความคิดที่จะสอนรุ่นน้องแต่ความคิดนั้นก็ได้หายไปแล้วขณะที่เขาสะกดพลังตัวเองเป็นทองขั้นสามเขาก็ปฏิบัติต่อหลินฮวงราวกับเป็นคู่ต่อสู้จริงๆหลินฮวงไม่ได้ดูถูกลั่วหมิงขณะที่เปิดใช้งานความเร็วทูตสวรรค์และท่าเท้าอัศนีบาทพร้อมกันเขามาหยุดตรงหน้าลั่วหมิงราวกับสายฟ้าเร็วมาก ลั่วหมิงคิดกับตัวเองเพราะความเร็วของหลินฮวงเหนือกว่าสิ่งที่คนระดับทองควรมีเขาเร็วเสียยิ่งกว่าเพลิงขาวและเทียบได้กับเพลิงแดงแม้ลั่วหมิงจะสะกดพลังตัวเองเป็นทองขั้นสามเขาก็ยังคงมีวิชาเนตรไม่อย่างนั้นเขาคงตายภายใต้การโจมตีของหลินฮวงอย่างไรก็ตามการสะกดพลังมีผลต่อความเร็วเขาเขาสามารถเห็นการโจมตีหลินฮวงได้แต่ร่างเขากลับไม่อาจตอบสนองได้ทันมีหลายวิธีให้โต้กลับ ได้แต่ลั่วหมิงกลับเหลือเพียงตัวเลือกเดียวในตอนนี้ซึ่งคือป้องกันหลินฮวงเร็วเกินไปดังนั้นสิ่งเดียวที่ลั่วหมิงสามารถทำได้คือการป้องกันปังดาบห้าดาวของหลินฮวงปะทะกับดาบหนึ่งดาวของลั่วหมิงเสียงดังก้องกังวานไปทั่วสนามฝึกแสงสีทองเจิดจ้าในอากาศและแรงกดอากาศก็กระจายไปทั่วหญ้าที่อยู่ในรัศมีร้อยเมตรล้วนถูกทำลายลั่วหมิงถลายไปข้างหลังจากแรงกระแทกเพียงหยุดเมื่อเขาถลายไปไกลกว่ายี่สิบเมตร เขาสูดหายใจลึกเมื่อสามารถปรับสมดุลได้บ้าอะไรกันนี่คือระดับทองขั้นสามการโจมตีเขาสามารถฆ่าระดับเพลิงแดงได้ทุกคนลั่วหมิงไม่ได้พูดออกมาเสียงดังอย่างไรก็ตามเขาตระหนักว่าเขาประเมินหลินฮวงต่ำเกินไปภายใต้สถานการณ์ปกติแม้กระทั่งระดับทองสมบูรณ์ก็ยังแตกต่างจากเพลิงสวรรค์มากความแตกต่างในระดับชีวิตของเพลิงขาวเหนือกว่าระดับทองสมบูรณ์มากการให้ระดับทองสมบูรณ์ค่าระดับเพลิงขาวนั้นยากยิ่งกว่าให้ระดับเงินค่าระดับทองสมบูรณ์มาก ดังนั้นในฐานะที่เป็นอัจฉริยะผู้คนมักตัดสินว่าอัจฉริยะระดับทองสมบูรณ์สามารถฆ่าเพลิงขาวได้เท่านั้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่หลินฮวงทำกลับเหนือกว่านั้นนอกเหนือจากการที่ไม่อาจบินได้ไม่สำคัญว่าจะเป็นความเร็วพลังหรือความสามารถหลินฮวงล้วนเหนือกว่าเพลิงแดงเขาถือเป็นมังกรในหมู่อัจฉริยะสิ่งที่ลั่วหมิงไม่รู้คือความเร็วและความสามารถที่เขาแสดงอย่างไม่ใช่ทั้งหมดที่เขามีเขาเพียงใช้เพลิงคลั่งซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนท่าปกติของทักษะดาบเพลิงคลั่งและยังไม่ใช้ทักษะไม้ตายอย่างผลาโลกาเขายังไม่ได้ผสานเพลิงคลั่งกับ ทักษะโดมดาราทันทีที่การผสานเสร็จสิ้นเขาคงทรงพลังยิ่งกว่านี้หากเขาใช้สายฟ้าทะลวงตอนนี้ลั่วหมิงคงไม่อาจป้องกันการโจมตีเขาได้พี่ชายไม่เป็นอะไรนะหลินฮวงเห็นลั่วหมิงล่าถอยไปไกลและกำลังประเมินเขา ดังนั้นเขาจึงหยุดโจมตีอะแฮมเอิมมมฉันไม่เป็นไรลั่วหมิงกระแอมลำคอเพื่อปกปิดความอับอายเขาเขาหน้าแดงขณะนึกถึงคำพูดก่อนหน้าเขาโชคดีเขามีผิวสีแทนดังนั้นหลินฮวงจึงไม่อาจสังเกตเห็นน้องชายความสามารถน้องชายเหนือกว่าที่ฉันคาดไว้ให้ฉันเพิ่มระดับพลังเพื่อสู้กับเธอเถอะลั่วหมิงกล่าวอย่างไร้ยางอายเขาไม่อยากกลืนคำพูดตัวเองแต่หากเขาไม่ทำเขาคงแพ้หลินฮวงอย่างแน่นอนเขาตัดสินใจเป็นคนหน้าด้านเพราะเขาคิดว่าผลที่ตามมาคงน่าอับอายยิ่งกว่าได้สิ ผมหวังว่าคุณจะสามารถกดดันผมได้หลินฮวงเห็นด้วยกับข้อเสนอของลั่วหมิง ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ผสานทักษะดาบ ปึงปึงปึง มีเสียงดังก้องในสนามฝึกสถาบันยุทธหากสนามฝึกไม่ได้ติดตั้งกำแพงกันเสียงหลายคนคงมานั่งดูการต่อสู้ไปแล้วลั่วหมิงยิ่งตกใจมากขึ้นและมากขึ้นขณะที่สู้กับหลินฮวงตอนแรกเขาคิดว่าหลินฮวงเพียงโชคดีที่ได้พบคุณฟู่แต่เขาอาจยังต้องใช้เวลานานเพื่อเติบโตแต่ตอนนี้เขากลับต้องมองหลินฮวงใหม่เขาเริ่มคิดว่าคุณฟู่ได้ไปหยิบเพชรล้ำค่ามาหลินฮวงราวกับหินไร้ราคาแต่วันหนึ่งเมื่อเขาถูกขัดเกลาเขากลับทำให้โลกนี้ต้องตกตะลึงกับความสามารถเขาสิ่งที่ลั่วหมิงกำลังเห็นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นตอนหลิน ฮวงโจมตีเป็นครั้งแรกลั่วหมิงได้ทำการเพิ่มระดับทองขั้นสามเขาเป็นทองสมบูรณ์นอกจากนี้เขายังเปลี่ยนดาบเป็นดาบห้าดาวอย่างหลินฮวงด้วยเนื่องจากดาบหนึ่งดาวที่เขาใช้ก่อนหน้าได้พังไปแล้วเมื่อปะทะกับดาบหลินฮวงเขาคิดว่าหากเขาไม่อาจสะกดโขมหลินฮวงได้อย่างน้อยเขาก็ยังสามารถต่อสู้อย่างเท่าเทียมได้ด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นเปลี่ยนดาบเป็นอันที่คงทนขึ้นในไม่ช้าเขาก็พบว่าเขาคิดผิดเมื่อเขาสู้กับหลินฮวงเขาก็ตระหนักว่าเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้เขาเพิ่มพลังเป็นเพลิงขาวลั่วหมิงมั่นใจว่าเขาสามารถฆ่าระดับ ฮับเพลิงฟ้าได้ด้วยความสามารถเพลิงขาวเขา ดังนั้นเขาจะต้องกดดันหลินฮวงได้ในครั้งนี้ในที่สุดเขาก็กดดันหลินฮวงได้จริงๆเหนือสิ่งอื่นใดความสามารถเขาทรงพลังกว่าระดับเพลิงขาวมากแต่ทว่ามันไม่ง่ายอย่างที่ลั่วหมิงคิดแม้หลินฮวงจะเสียเปรียบเนื่องจากลั่วหมิงเลื่อนเป็นระดับเพลิงขาวแต่เขาก็ยิ่งทรงพลังขึ้นเรื่อยๆขณะที่สู้กันลั่วหมิงสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าความสามารถเขากำลังเพิ่มขึ้นทุกๆการแกว่งดาบด้วยเหตุนี้เขาจึงรับรู้ว่าหลินฮวงน่ากลัวมากแค่ไหนดาบที่ยี่สิบแปดดาบที่สามสิบสองเผาไหม้เพลิงนรกผ่าภูผาเมื่อหลินฮวงถูกบังคับให้สู้หนัก ก็ขึ้นเขาก็ไม่ได้ฝึกแค่ทักษะดาบเดียวอีกต่อไปการฝึกกลายเป็นการต่อสู้จริงๆไม่ว่ามันจะผสานกันหรือไม่หลินฮวงได้ใช้ทักษะดาบต่างๆออกมาบางครั้งเขาแม้กระทั่งแกว่งดาบโดยไม่ใช้ทักษะดาบใดเมื่อเขาไม่อาจตั้งท่าได้เขาทำให้ลั่วหมิงปล่อยตัวไปกับการต่อสู้ลั่วหมิงลืมเลือนไปกว่าเขาแค่มาช่วยหลินฮวงฝึกตอนนี้เขามัวแต่คิดหาวิธีจัดการหลินฮวงแทนเขาไม่แสดงความปราณีใดๆขณะที่แทงดาบใส่หลินฮวงมันเป็นตอนเที่ยงคืนและนาฬิกาปลุกของหลินฮวงก็ดังขึ้นมันทำให้พวกเขารู้ตัวว่าพวกเขาสู้กันมาหกชั่วโมงแล้วฮิฮิมันสนุกมา ก็ลั่วหมิงหัวเราะฉันไม่ได้สนุกอย่างนี้มานานแล้วเธออยากต่อไปไว้พรุ่งนี้เถอะครับผมใช้พลังชีวิตไปเกือบหมดและผมต้องไปหอสมุดพรุ่งนี้เช้าหลินฮวงมองกงล้อชีวิตในร่างเขาท่ามกลางสิบกงล้อชีวิตเขาเหลือเพียงห้าร้อยเสาชีวิตเท่านั้นเขาแม้กระทั่งอแบใช้กาดเติมพลับงอชีวิตหนึ่งใบเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตห้ากงล้อเขาอาฉันลืมไปเลย เอาละงั้นก็ไปพักผ่อนซะและเราจะต่อกันพรุ่งนี้ลั่วหมิงลืมไปว่าหลินฮวงยังไม่ใช่เพลิงสวรรค์ดังนั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตเขาจึงช้ากว่ามากอย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าหลินฮวงสามารถสู้ได้นานถึง งอหกชั่วโมงก็ทำให้เขาต้องตกตะลึงแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวหลินฮวงกลับหอพักไปทันทีที่ออกจากสนามฝึกหกชั่วโมงมันเหนื่อยก็จริงแต่ก็ได้ผลดีอย่างยิ่งดาบเพลิงคลั่งดาบร้อยคลื่นและดาบภูเขาต่างก็ผสานกันแล้วเขาตรวจสอบการแจ้งเตือนนอและไปเข้านอนหลังอาบน้ำเช้าวันต่อมาหลินฮวงรู้สึกระบมทั่วร่างกายมันรู้สึกเหมือนเขาไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นเวลานานในความเป็นจริงหลินฮวงไม่เคยว่างร่างเขาไม่อาจปรับตัวให้เข้ากับการฝึกหนักเมื่อวานได้หลังจากนอนหลับเมื่อคืนวิชาโจมตีพยุหะก็ได้เติมเต็มกงละ อ้อชีวิตทั้งหมดในร่างเขาเมื่อเขากินข้าวเช้ากับหลินซินเขาก็รู้สึกว่าเขากำลังก้าวเหยียบเมฆและราวกับเขากำลังลอยได้มีอะไรหรอคะพี่หลินซินสังเกตเห็นท่าทางแปลกๆของหลินฮวงจากนั้นหลินฮวงก็บอกเธอเกี่ยวกับการฝึกของเขากับลั่วหมิงเมื่อวานซึ่งทำให้หลินซินตกตะลึงในฐานะนักเรียนสถาบันนักล่ายุทธยังไม่เริ่มเรียน เธอได้ทำการศึกษาประวัติโรงเรียนมาก่อนและรู้ว่าคณบดีลั่วหมิงคือบุคคลชื่อดังในเขตเจ็ดพี่คะคณบดีอยู่ในระดับไหนหรอคะหลินซินถามเขาคือระดับนิรันดร์ครึ่งก้าวสู่ระดับจักรพรรดิเขาถือเป็นบุคคลชั้นนำในเขตเจ็ดอย่าไปคิดมากเขาฝึกกับพี่โดยการลดระดับพลังตัวเองไม่อย่างนั้นพี่คองอตายตั้งแต่แรงกดดันแล้วหลินฮวงอธิบายหลังจากสังเกตเห็นสีหน้าหลินซินหลินฮวงมุ่งตรงไปฮอสมุดหลังมื้อเช้าเขากำลังอ่านเกี่ยวกับขอบเขตพลังดาบพื้นฐานขณะที่หมุนวิชาโจมตีพยุหะและฟื้นฟูพลังชีวิตเขาต่อเขาฝึกกับลั่วหมิงอีกครั้งตอนหกโมงเอ ย้อนถึงเที่ยงคืนก่อนจะตรงกลับหอพักและหลับเขาทำเช่นนี้อยู่หลายวันและในที่สุดเขาก็ผสานทักษะดาบระดับสุดยอดกับโดมดาราได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ในเวลาเดียวกันหญิงชราจากตระกูลหยินก็ได้ส่งสัญญามาให้เขาเงื่อนไขดูสมเหตุสมผลนอกจากเงื่อนไขที่หลินฮวงได้กล่าวไปก่อนหน้ามันมีเพิ่มมาอีกสองข้อหลินฮวงได้ให้ลั่วหมิงดูมันก่อนจะเซ็นสัญญาเพราะเขาสัญญาว่าจะยังคงนำเข้าวัตถุดิบจากตระกูลหยินป้าของเจ้าอ้วนจึงหยุดร้องบ่นกลุ่มโรงแรมทั้งหมดมีราคา หนึ่งสองแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ล้านเครดิตซึ่งเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองแปดศูนย์คริสตัลชีวิตหลินฮวงจ่ายทันทีและข้อต่อ กลงก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนื่องจากหลินฮวงได้ให้ลั่วหมิงดูสัญญาแล้วหลินฮวงจึงคิดจะให้เขาช่วยหาผู้บริหารโรงแรมด้วยลั่วหมิงมีความสุขมากที่จะได้หากลุ่มบริหารจากโรงแรมใหญ่และพ่อครัวชั้นนำจากโรงแรมอื่นเพื่อหลินฮวงหลินฮวงมีความรู้สึกดีหลังจากพบกับกลุ่มคนที่ลั่วหมิงพามาส่วนใหญ่รู้จักพ่อเจ้าอ้วนและเคารพเขาที่โรงแรมผมแสดงฝีมือของพวกคุณออกมาได้อย่างอิสระกฎข้อเดียวของผมคือการสืบทอดสูตรของตระกูลหยินหลินฮวงมีเชฟห้าคนเหล่าเชฟต่างยอมรับข้อตกลงนี้การประชุมเลิกหลังจากหลินฮวงส่งสูตรฉบับคัดลอกของพ่อเจ ฮาอ้วนรวมถึงของเจ้าอ้วนให้พวกเขาเขาเพียงให้อย่างให้สูตรของเจ้าอ้วนเป็นที่จดจำไปทั่วหลินฮวงคิดจะมอบสูตรที่เหลือให้เมื่อเขาพบนักล่าอาหารที่เก่งกาจในอนาคตหลังจากจัดการกับโรงแรมเสร็จหลินฮวงก็วางใจปล่อยให้กลุ่มบริหารดูแลขณะที่มุ่งเน้นกับงานในสถาบันนักล่ายุทธเขา ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบแปด ความสัมพันธ์เราไม่บริสุทธิ์ ปึง เงาร่างสองร่างปะทะกันเสียงดังมันเป็นหลินฮวงที่กำลังฝึกกับลั่วหมิงในสนามฝึกแม้เขาจะผสานทักษะดาบเรียบร้อยแล้วเขาก็ไม่อยากหยุดพัฒนาขอบเขตดาบเขาเขาได้อ่านเกี่ยวเยาวกับทักษะดาบที่หอสมุดซึ่งส่วนใหญ่เป็นทักษะหายากกับปกติด้วยความเข้าใจใหม่ของเขาตอนนี้เขาสามารถเข้าใจทักษะดาบทั่วไปได้เพียงแค่อ่านมันครั้งหนึ่งขณะที่ทักษะดาบหากยากจะเชี่ยวชาญหลังฝึกเพียงสองหรือสามครั้ง เขากำลังผสานทักษะดาบไว้ในโครงร่างโดมดาราเขาเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดความรู้พื้นฐานดาบสถาบันนักล่ายุทธมีทักษะดาบระดับสุดยอดเช่นกันแต่พวกมันไม่อาจขอได้ฟรีๆพวกมันสามารถอ่านได้โดยการแลกคะแนนสะสมหลินฮวงไม่ได้เรียนรู้ทักษะดาบระดับสุดยอดเพราะทักษะดาบปกติและหายากที่เขามีก็ทำให้เขายุ่งจนไม่มีเวลาทำอะไรแล้วคะแนนสะสมของอาจารย์จะมาจากการสอนในชั้นเรียนนักเรียนแต่ละคนจะมีส่วนร่วมหนึ่งคะแนนขณะที่เขาจะได้รับห้าสิบคะแนนเพราะชั้นเรียนส่วนใหญ่จะมีนักเรียนประมาณห้าสิบคนหลินฮวงจะต้องสอนเพียงหนึ่งคาบต่อสัปดาห์ซึ่งหมายความว่า เขาจะได้รับแต้มเพียง สองพันหกร้อย แต้มต่อปีทักษะต่อสู้ระดับสุดยอดจะต้องใช้แต้มมาอย่างน้อย หนึ่งพัน แต้มขณะที่บางทักษะใช้ห่อ สองพัน สามพัน แต้มสำหรับหลินฮวงเขาคงพูดกับคุณฟู่หรือซื้อพวกมันด้วยคริสตัลชีวิตหากทักษะดาบระดับสุดยอดจำเป็นจริงๆเขาคิดว่าการสะสมแต้มจากชั้นเรียนคงไม่เป็นประโยชน์ต่อเขานอกจากนี้การฆ่ามอนสเตอร์และแลกเป็นคริสตัลชีวิตคงเร็วกว่าการสอนหนึ่งปีมากด้วยเงินที่เขาทำได้จากการขายมอนสเตอร์เขาจะสามารถซื้อทักษะต่อสู้ได้มากมายลั่วหมิงรู้สึกว่าทักษะดาบใหม่ของหลินฮวงไม่ทรงพลังอย่างก่อนเก่าแต่เขาสามารถบอกได้ ว่าขอบเขตดาบเขาทรงพลังขึ้นเขายืนกรานที่จะฝึกกับหลินฮวงเพราะเขาสามารถรู้สึกได้ว่าขอบเขตดาบเขากำลังพัฒนาขึ้นเช่นกันมันไม่ใช่หลินฮวงที่สร้างแรงบันดาลใจเขาแต่สภาพของหลินฮวงทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาที่เขาเริ่มฝึกวิชาดาบสิ่งที่หลินฮวงกำลังข้ามผ่านได้กระตุ้นความเป็นนักดาบในตัวเขาขึ้นการฝึกดาบไม่ใช่เพื่อทะลวงระดับขึ้น แต่มันคือความรักและความหลงไหลในวิชาดาบการฝึกหลายวันมานี้ยิ่งทำให้ลั่วหมิงคลั่งไคล้ยิ่งกว่าเดิมเขารู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยไปเป็นหนุ่มๆอีกครั้งเขาแม้กระทั่งลืมเกี่ยวกับอายุเขาคิดว่าเขาเพียงแก่กว่าหลินฮวงไม่กี่ปีมันเหมือนการฝึกซ้อมกับน้องชายในทุกวันการเรียกหลินฮวงว่าน้องชายนั้นแตกต่างจากก่อนหน้ามันไม่เป็นทางการอีกต่อไปแต่เป็นสายสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องจริงๆหลินฮวงเองก็รู้สึกถึงเรื่องนี้ได้เช่นกันเขาเคยเว้นระยะห่างแต่ตอนนี้เขากลายเป็นมิตรแท้กันจริงๆเขาแม้กระทั่งบอกหลินฮวงเกี่ยวกับความเอ ค่าใจขอบเขตดาบเขาเขาไม่เคยเก็บรั้งอะไรไว้ขณะที่สอนเขาอย่างจริงใจหลินฮวงรู้สึกขอบคุณอย่างมากแม้เขาจะไม่รู้ว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไปเขาก็รู้ว่านี่คือสายสัมพันธ์พี่น้องจริงๆขณะที่กำลังฝึกแหวนหัวใจจักรพรรดิหลินฮวงก็สั่นลั่วหมิงถอยห่างออกไปขณะที่หลินฮวงรับสายโทรศัพท์มันคือหยี่เยว่าอยู่ดังนั้นเขาจึงรับวิดีโอคอลทันทีสวัสดีตอนเย็นหลินฮวงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกจากช่องเก็บของเขาและเช็ดเหงื่อบนหน้านายกำลังทำอะไรอยู่นะยีเยเว่อยู่ถามฝึกวิชาดาบนะหลินฮวงบกดาบในมือหือพวกบ้าดาบสินะยี เยเว่อยู่รู้ว่าการพัฒนาของหลินฮวงเป็นไปอย่างก้าวกระโดดและล้ำหน้าใครอื่นโอ้หากคนเราไม่มีพรสวรรค์งั้นเราก็ต้องฝึกหนักหน่อยสิหลินฮวงยิ้มในเนี่ยนะไม่มีพรสวรรค์ หากนักดาบอัจฉริยะไม่มีพรสวรรค์งั้นใครกันในเขตเจ็ดที่มีหยี่เย่อยู่มองบนใส่หลินฮอนกฮูกวาแหวนงองูอือมันเป็นสุภาษิตนะฉันไม่ได้พูดถึงตัวฉันซะหน่อยหลินฮวงถูจมูกในมันหน้าด้านหยี่เยเว่อยู่หยอกล้อฉันก็คิดงั้นว่าแต่โทรหาฉันทำไมงั้นหรอหลินฮวงถามด้วยรอยยิ้มไม่ใช่ว่านายบอกให้ฉันโทรหานายฉันบอกให้เธอโทรหาฉันหลินฮวงประหลาดใจฉันจะวางสายละนะ หากนายจำไม่ได้จริงๆยีเยเว่อยู่ขู่ลูกของเธอฟักแล้วหลินฮวงนึกได้ว่าเขาต้องการเลือดฟีนิกซ์โชคดีที่นายจำได้มันเพิ่งฟักออกมาชั่วโมงก่อนยีเยเว่อยู่กล่าวและยังคงถือสายจากนั้นเทอาก็หยิบเอามอนสเตอร์ตัวเล็กขนสีแดงปุกปุยขึ้นมานี่คือเสี่ยวหงสวัสดีลุงหลินฮวงสี่เอิมฉันคิดว่าฉันตั้งชื่อได้แย่แล้วนะหลินฮวงหยอกล้อเมื่อเห็นแววตาของมอนสเตอร์เด็กงั้นชื่อจริงของมันคืออะไรหลินฮวงถามอย่างจริงจังชื่อจริงของมันคืออึกมันเกี่ยวอะไรกับนายฉันไม่ได้คิดถึงชื่อจริงมัน นายมีปัญหาอะไร ยี เยเว่อยู่โวยวายได้สิได้สิเธอพูดถูกทุกอย่างหลินฮวงยิ้มและพยักหน้ายังไงมันก็ไม่ใช่ลูกฉันอยู่ดีหลินฮวงกล่าวในตอนท้ายหลินฮวงบอกฉันมาสิว่านายไม่อายากได้เลือดฟีนิกซ์อีกแล้วฉันจะวางสายแล้วยีเยว่าอยู่ไม่อาจทนได้อีกต่อไปเมื่อได้ยินเธอกล่าวในตอนท้ายไม่ไม่ไม่ฉันผิดเองหลินฮวงขอโทษมันไม่ง่ายสำหรับยีเยเว่อยู่ที่จะยอมมอบเลือดฟีนิกซ์ให้เขาหากมันผิดพลาดเขาคงต้องใช้เวลานานเพื่อหาเลือดมอนสเตอร์วิหกโบราณงั้นฉันต้องส่งเลือดไปให้หรือยังไงยีเยเว่อยู่ถามไม่เป็นไรฉันต้องการเลือดสดฉันจะไอ ปหาเธอในอีก สองถึงสาม วันเมื่อฉันว่างส่งที่อยู่เธอมาให้ฉันสิหลินฮวงส่ายหัวได้สิฉันจะส่งที่อยู่ไปให้นายทีหลังมีอะไรอีกไหมถ้าไม่มีฉันจะวางสายละนะเห็นได้ชัดว่ายีเยเว่อยู่ยังคงไม่พอใจหลินฮวงตอนนี้เธอมีของเล่นใหม่เธอไม่สนใจที่จะคุยกับเขาเอาละงั้นฉันจะบอกให้เธอรู้ก่อนฉันจะไปแฟนหรอลั่วหมิงยิ้มกว้างหลังหลินฮวงวางสายแค่เพื่อนนะหลินฮวงปฏิเสธทันทีนักปรัชญาเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ระหว่างเด็กชายและเด็กสาวลั่วหมิงหยีตามองหลินฮอนกฮุกวาแหวนงองูมิตรภาพเราไม่บริสุทธิ์เรามีความสัมพันธ์ทา งอการเงินผมเป็นหนี้เธออยู่หลินฮวงมองลั่วหมิงอย่างจริงจังเออลั่วหมิงพูดไม่ออกหลินฮวงกำลังพูดถึงช่วงเวลาที่ไทแรนบังเอิญทำลายโรงแรมไปในระหว่างการประเมินนักล่าสำรองเมื่อปีก่อนนั่นจบลงด้วยการที่หลินฮวงเป็นหนี้เธอในความเป็นจริงโรงแรมเป็นของสมาคมนักล่า ดังนั้นความเสียหายจะถูกสมาคมนักล่ารับผิดชอบและยีเยเว่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรเมื่อหลินฮวงยืนยันจะจ่ายคืนเธอยีเยเว่อยู่ก็ตอบกลับฉันไม่อยากได้เงินนายฉันอยากเป็นเจ้าหนี้นายนั่นทำให้พวกเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบแปลกๆตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า เมืองชานไห่ มากกว่าสัปดาห์ได้ผ่านไปการศึกษาเกี่ยวกับทักษะของบุตรปีศาจยังไม่ประสบผลอย่างที่เจ้าแดงคาดไว้แม้ประกายอมตะของบุตรปีศาจจะคล้ายกับเมล็ดกาฝากของเจ้าแดงมันก็ยังมีความแตกต่างอยู่ประกายอมตะสามารถฟื้นคืนความทรงจำของบุตรปีศาจได้โดยสมบูรณ์ขณะที่เมล็ดกาฝากเจ้าแดงไม่อาจบรรจุข้อมูลจำนวนมาก็ได้ยิ่งไปกว่านั้นประกายอมตะยังหลบซ่อนตัวได้ดีกว่าเมล็ดาฝากมากอย่างไรก็ตามหลังจากศึกษาอยู่นานนับสัปดาห์เจ้าแดงก็ได้รับทักษะคล้ายๆกันด้วยความที่เมล็ดกาฝากบรรจุข้อมูลได้จำกัดเจ้าแดงจึงสร้างเมล็ดกาฝากเฉพาะสำหรับบรรจุคอว หามทรงจำขึ้นเมล็ดกาฝากใหม่เช่นนี้จะใหญ่กว่าเมล็ดกาฝากปกตินับสิบเท่าแต่มันสามารถเก็บความทรงจำของเจ้าแดงได้ข้อเสียคือมันใหญ่มันสามารถตกเป็นเป้าโดยง่าย ดังนั้นมันจึงใช้ได้เพียงระยะใกล้เท่านั้นนอกจากนี้มันยังไม่อาจหลบซ่อนได้หลังการฝังตัวและมันสามารถถูกพอบได้โดยมนุษย์หรือมอนสเตอร์ที่มีความสามารถตรวจจับแม้มันจะเป็นทักษะครึ่งครึ่งกลางๆที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องแต่เจ้าแดงก็ตัดสินใจเพิ่มมันเป็นทักษะมันอยู่ดีหากมันสมบูรณ์มันจะปรากฏในช่องทักษะโดยอัตโนมัติและมันจะไม่ใช้ช่องว่างที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่เนื่องจากมันยังไม่สมบูรณ์เจ้าแดงตัดสินใจใส่มันลงไปก่อนเพราะมีช่องว่างเจ้าแดงตั้งชื่อมันว่ากาฝากอมตะเริ่มต้นหลินฮวงดูทักษะและรู้ว่ามันคือทักษะครึ่งครึ่งกลางกลาง เนื่องจากช่องทักษะทั้งหมดของมันล้วนเต็มเงื่อนไขการปลดล็อกจึงปรากฏด้านหลังกาดเจ้าแดงกาดถูกผนึกอยู่ในขณะนี้การปลดผนึกต้องทำเพื่อให้เลื่อนถึงระดับเพลิงสวรรค์เงื่อนไขการปลดผนึกให้ปีศาจเถาวัลย์แดนดิไลอันทำการฆ่าปรสิตที่มีความสามารถประสิทธิ์อื่นๆคำอธิบายฆ่ามอนสเตอร์ประสิทธิ์ย่างน้อยสิบประเภทยิ่งมากยิ่งดีหมายเหตุหนึ่งระดับพลังของมอนสเตอร์ไม่ควรต่ำกว่าปีศาจเถาวัลย์แดนดิไลอันหมายเหตุสองท่านสามารถเรียกมอนสเตอร์อัญเชิญอื่นเพื่อช่วยฆ่าได้แต่ท่านไม่อาจขอรับความช่วยเหลือจากใครอื่นได้หมายเหตุสามระดับพลังของผู้ช่วยต้องต่ำกว่าเป้าหมายทันทีที่เห็นเงื่อนไขการปลดผนึกหลินฮวงก็โพสต์คำขอเขาเพื่อหาปรสิตต่างๆบนเครือข่ายนักล่าและในไม่ช้าก็มีคนตอบกลับเขาจะออกเดินทางในอีกสามวันหลังให้ไทแรนอยู่กับหลินซินในครั้งนี้ด้วยความที่ปรสิตกระจายอยู่ทุกที่หลินฮวงจึงไม่วางแผนฆ่าปรสิตก่อนแต่กลับมุ่งหน้าไปเมืองชานไห่เพื่อพบยีเยเว่อยู่แทนเมืองชายไห่คือเมือง เจ็ด เอ สอง และมันคือหนึ่งในเมืองเกรด เอ ที่ใหญ่ที่สุดในเขตเจ็ดมันเต็มไปด้วยผู้คนไม่ต่างอะไรกับเมืองหลวงขาวขจีแต่ทว่าพวกมันทั้งคู่กลับตั้งอยู่ห่างไกล และกันอย่างมากเพราะหนึ่งตั้งอยู่ทางเหนือของเขตเจ็ดขณะที่อีกหนึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้แม้เมืองจะได้รับความนิยมหลินฮวงก็ไม่เคยมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนอย่างไรก็ตามมันเห็นได้ชัดดะว่าคุณฟู่เคยไปที่นั่นก่อนเพราะพิกัดเมืองถูกบันทึกในสมบัติมิติขณะที่หลินฮวงก้าวไปในสมบัติมิตรเขาก็ปรากฏในห้องโรงแรมอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขากลับโผล่ในห้องน้ำเขาได้ยินเสียงน้ำไหลด้านหลังเขาเขาอยากกระชากดวงตาเขาออกมาทันทีที่หันไปมองภายใต้สายน้ำคือชายแก่หุ่นล่ำบึกด้วยฟองสบู่บนร่างเขาขนหนาบนหน้าอกเขาได้ดึงดูดสายตาหลินฮวง โชคดีฟองสบู่สามารถปกปิดส่วนล่างเขาไว้ได้ ดังนั้นหลินฮวงจึงไม่เห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นในไม่ช้าลุงก็สังเกตเห็นว่าหลินฮวงอยู่ในห้องน้ำร่วมกับเขา ดังนั้นเขาจึงคว้าผ้าเช็ดตัวและปิดหน้าอกเขาด้วยความรังเกียจลุงผมคิดว่าลุงกำลังปิดผิดจุดนะหลินฮวงอยากพูดแต่เสียงกรีดร้องของลุงกลับเสียงเขาจนหมดช่วยด้วยพวกโรคจิต ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนี้หลินฮวงขอโทษและวิ่งหนีไปเขาวิ่งออกจากโรงแรมด้วยความเร็วสูงสุดเขารู้สึกหงุดหงิดที่ต้องเห็นภาพเช่นนี้เมื่อมาถึงเมืองชานไห่เขาสูดหายใจลึกและฉายแผนที่ด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิเขาเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านยีเยเว่อยู่มันเพิ่งจะแปดโมงเช้าและเนื่องจากเขาไม่รีบเขาจึงนั่งลงที่ร้านคาเฟ่และโทรหายี เยเว่อยู่สายถูกรับทันทียีเย่อยู่กำลังกินข้าวเช้าเมื่อเขาโทรไปนายกำลังมาเมืองชานไห่ยีเยเว่อยู่กำลังกินชิ้นเนื้อขณะที่พึมพำกับหลินฮวงฉันถึงแล้วหลินฮวงกล่าวและสังเกตว่ายีเย่อยู่แต่งตัวเรียบร้อยทำไมวันนี้เธอถึงแต่งตัวเป็นทางการนักเธอจะออกไปข้างนอก วันนี้ฉันจะไปรับเพื่อนนะเธอคือพี่สาวฉันเธอเคยเป็นคนของปู่ฉันที่คอยดูแลฉันตั้งแต่เด็กเธอกำลังทำงานให้กับรัฐบาลลกลางในเขตสามหลังบรรลุระดับนิรันดร์เมื่อหลายปีก่อนฉันไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่นั้นเธอมาเขตเจ็ดเมื่อตอนเที่ยงคืนเพื่อเยี่ยมฉันยี เยเว่อยู่อธิบายโอ้งั้นก็ไปพบเพื่อนเธอเถอะเนื่องจากธุระฉันไม่ได้เร่งด่วนอะไรฉันจะเดินเล่นรอบเมืองรอฉันจะไปหาเมื่อเธอทำธุระเสร็จแล้วหลินฮวงคิดว่ามันคงน่าอึดอัดหากเขาติดตามเธอไปด้วยไม่เป็นไรเราสนิทกันและเนื่องจากนายอยู่ที่นี่ก็ไปด้วยกันเถอะยีเยเว่อยู่ไม่คิดอะไรมากงั้นก็ได้หลินฮวงไม่ได้พูดอะไรอีกเมื่อองค์จากเธอเสนอเองส่งพิกัดนายมาฉันจะดูว่าควรไปรับใครก่อนหลินฮวงส่งพิกัดเขาไปทันทีทอเอ๊ะนายอยู่ใกล้กับพี่สาวฉันมากดีเลยยีเยเว่อยู่กล่าวหลังมองพิกัดด้วยรอยยิ้มมีโรงแรมอยู่หลายแห่งแถว นี้ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหลินฮวงเงยหน้ามองและเห็นโรงแรมหกแห่งรอบเขารอฉัดนออยู่ตรงนั้นและฉันจะไปถึงที่นั่นในสิบนาทีหลังวางสายหลินฮวงก็จิบกาแฟและส่ายหน้าพลางคิดถึงสิ่งที่เขาเห็นก่อนหน้าฉันคิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นเสียอีกแต่ดูเหมือนว่าฉันจะคิดผิดมันเป็นความจริงที่เราไม่ควรเชื่อลางสังหรณ์มากเกินไป ตอนที่สี่ร้อยสี่สิบพี่สาวโร โร ขณะที่หลินฮวงเกือบจะดื่มกาแฟในร้านคาเฟ่กลางแจ้งเสร็จยีเยเว่อยู่ก็บินมาบนหลังยูนิคอร์นเพลิงหลายคนตกใจที่เห็นยูนิคอร์นเพลิงในอากาศหลินฮวงเลิกคิ้วขึ้นตระกูลยีเยเว่อยู่ต้องร่ำรวยมหาศาลเพราะยูนิคอร์นเพลิงคือมอนสเตอร์เพลิงสวรรค์กลายพันธุ์สองครั้งมันถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่เลี้ยงได้ยากยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีราคาเทียบเท่าสมบัติสูงสุดอีกด้วยหลินฮวงเคยอ่านเกี่ยวกับยูนิคอร์นเพลิงงอในสารานุกรมมอนสเตอร์มาก่อนแต่มันเป็นครั้งแรกที่เห็นตัวเป็นๆมันดูคล้ายกับยูนิคอร์นในตำนานบนโลกอย่างไรก็ตามมันกลับมีส นี่ดำสนิทเว้นแต่ปากจมูกตาแผงคอกีบและหางซึ่งเป็นสีแดงเพลิงยีเยเว่อยู่เห็นหลินฮวงผู้ที่กำลังวางถ้วยกาแฟเขาลงและสั่งให้ยูนิคอร์นลอยลงพื้นมันลอยลงด้านนอกร้านยีเยเว่อยู่กระโดดลงและเรียกยูนิคอร์นกลับด้วยเหรียญผนึกมอนสเตอร์เธอเดินตรงมาหาหลินฮวงด้วยรองเท้าส้นสูงสีทองโดยปกติเธอสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด เมตรบวกกับรองเท้าส้นสูงซึ่งทำให้เธอสูงเกือบ หนึ่งจุดแปดห้า เมตรสวัสดีคุณหญิงหลินฮวงโบกมือให้หลินฮวงคุณหญิงอะไรเป็นบ้าหรือไงยีเยเว่อยู่คิดว่าเขาไร้สาระเธอสามารถหายูนิคอร์นเพลิงได้งั้นฉันควรเรียกเธอว่าอะไรหลิ นอฮวงหยอกล้อยูนิคอร์นเพลิงนี่มาจากกองทัพฉันไม่ได้จ่ายเงินซื้อมายีเยเว่อยู่กลอกตาใส่หลินฮวงและนั่งตรงข้ามเขาบริกรขอกาแฟเย็นที่ยีเยเว่อยู่มองไปรอบๆและตะโกนใส่บริกรบริกรขายรับและเริ่มเตรียมกาแฟให้เธอทำไมเธอต้องเอาฉันไปด้วยล่ะเนี่ย หลินฮวงมองเห็นว่ายีเยเว่อยู่แต่งตัวเรียบร้อยมากในวันนี้คนคนนั้นต้องสำคัญต่อเธอมากฉันสามารถเดินเล่นคนเดียวได้และมาหาเธอพรุ่งนี้หลินฮวงกล่าวเสริมยังไงนายก็อยู่ที่นี่อยู่แล้ว ทำไมถึงไปด้วยกันไม่ได้มีอะไรต้องกลัวพี่สาวฉันไม่กินนายหรอกคุณหญิงกาแฟเย็นครับในไม่ช้าบริกรก็มาเสิร์ฟกาแฟอย่าพูดจาอะไรไร้สาระเมื่อเจอหน้าพี่สาวฉันและยีเยเว่อยู่หยิบถ้วยกาแฟขึ้นและเตือนได้สิหลินฮวงไม่คิดอะไรมาก เขาคิดว่าเธอคงหมายถึงไม่ให้เขาพูดจาลับหลังพี่สาวเธองั้นเราจะไปตอนไหนไม่ไปโรงแรมเธออยู่ไม่ไกลจากนี่เธอจะมาที่นี่หลังจากเช็คเอาท์โรงแรมแล้วฉันส่งพิกัดเราไปให้เธอแล้วเราจะรอเธออยู่ที่นี่ยีเยเว่อยู่ปิดหน้าข้อความขณะจิบกาแฟงั้นฉันนะควรจะดื่มอีกสักถ้วยหลินฮวงกล่าวและสั่งกาแฟดำเมื่อได้กาแฟหลินฮวงก็เห็นใบหน้าคุ้นเคยไม่ไกลเขาตกใจเพราะมันคือชายที่เขาเพิ่งเห็นในห้องน้ำเมื่อก้าวออกจากสมบัติมิติก่อนหน้าเขากำลังเดินตรงมาร้านคาเฟ่ในชุดสูทสีฟ้าหลินฮวงหันหน้าหนีและเปิดหน้าข่าวบนแหวนหัวใจจักรพร ระดิเพื่อปิดหน้าเขาเปลี่ยนพื้นหลังหน้าขาวเป็นสีเทานายทำอะไรนะยีเยเว่อยู่สังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขาทันทีเธอไม่คิดว่าแสงมันจ้าไปฉันแสบตานะหลินฮวงแถหน้าด้านด้านบ้าหรือเปล่ายีเยเว่อยู่เงยหน้ามองท้องฟ้ามันมีเมฆมากและไม่อาจเห็นดวงอาทิตย์ได้เลยเมื่อเธอมองย้อนกลับไปเธอก็เห็นคนคุ้นเคยอยู่ไม่ไกลพี่สาวโรโรตรงนี้ ยีเยเว่อยู่ยืนขึ้นและโบกมือทันทีเมื่อเห็นการตอบสนองของยีเยเว่อยู่หลินฮวงก็ลดการป้องกันลงเล็กน้อยและมองตามยีเยเว่อยู่เขาไม่เห็นหญิงสาวคนใดมีเพียงลุงคนนั้นที่กำลังเด นินมาทางพวกเขาเสี่ยวอยู่เพียงเมื่อหลินฮวงกำลังคิดว่ายีเยเว่อยู่โบกมือให้ใครลุงคนนั้นก็โบกมือกลับยีเยเว่อยู่ด้วยรอยยิ้มพี่สาวโรโรลูกตาของหลินฮวงแทบถลนออกมาจากเบ้าตาและเขาเกือบสำลักกาแฟพี่สาวโรโรมีใบหน้าละไม้คล้ายหมีผมสั้นเกรียนเสียยิ่งกว่าหลินฮวงโครงหน้าคมเข้มดูดันสูงเกือบสองเมตรและเต็มไปด้วยวัยมัดกล้ามสิ่งที่หลินฮวงจำได้ดีคือขนหน้าตรงหน้าอกเขาส่วนใดกันที่เขาดูเหมือนพี่สาวโรโร จากนั้นหลินฮวงก็ยกภาพฉายขึ้นเพื่อปกปิดใบหน้าเขาอีกครั้งพลางสูดหายใจลึกพยายามสงบสติ ตัวเองลงมันเป็นไปได้ยังไงฉันควรทำยังไงดีหลินฮวงไม่คิดว่าพี่สาวที่ยีเยเว่อยู่พูดถึงจะเป็นคนที่เขาบังเอิญเห็นในห้องน้ำเพศของคนคนนั้นไม่สำคัญอีกต่อไป สิ่งสำคัญคือเขาจะทำยังไงหากชายคนนั้นจำเขาได้หลินฮวงจำได้ว่าคนคนนี้บรรลุระดับนิรันดร์เมื่อหลายปีก่อนฉันต้องไม่ตื่นตูมบางทีเขาอาจจำฉันไม่ได้เนื่องจากห้องน้ำมันมืดและเต็มไปด้วยไอน้ำหลินฮวงปลอบตัวเองเพื่อนงั้นหรอ พี่สาวโรโรเดินมาที่โต๊ะพวกเขาและถามยีเยเว่อยู่หลินฮวงแข็งค้างขณะหันหน้ากลับมาเขามองไปในดวงตาเขาแต่ทุกอย่างกลับเป็นปกติเหมือนชายคนนั้นจำเขาไม่ได้พี่สาวโรโรนี่คือเพื่อนหนูหลินฮอนกฮูกวาแหวนงองูยีเยเว่อยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าขณะที่แนะนำทั้งคู่อย่างกระตือรือร้นหลินฮวงนี่คือพี่สาวโรโรที่ฉันเพิ่งบอกนายไปสวัสดีฉันชื่อซือคงโรซือคงโรผู้สวมชุดสูมแนะนำตัวเธอน้ำเสียงเธอฟังคล้ายชายฉกรรจ์สวัสดีครับหลินฮวงรู้สึกดีใจเพราะเขาคิดว่าเธอคงจำเขาไม่ได้แต่ทว่าความสุขของเขากลับสั้นนักเมื่อได้ยินคำพูดต่อไปเด็กน้อยฉันดูดีไหม หัวใจของหลินฮวงแทบหยุดเต้นเธอกำลังยิ้มและมองมาที่เขาด้วยดวงตาเป็นประกายดูราวกับว่าเธอไม่ต้องการพูดมันต่อหน้ายีเยเว่อยู่คุณอยากดื่มอะไรไหมครับผมเลี้ยงเองหลินฮวงกล่าวทันทีพลางยิ้มประจบ